จะกินไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบกันนะคะ
อะไรเหรอ
បងកនិកាតបាត់យេ
<laughs> ลองชิมអាហ្នឹងមែន
ใช่
អាហ្នឹងបងเคยกินតា
អូនไม่เคยกินลอง
បងកនិកាទិញអាទូចឲ្យហ៎ចាំអត់
จำได้แต่ว่า
បង
បងកនិកាបើឃើញទីណាថតអានេះហាក៏កុំភ្លេចមកលឿនណាណា
នៅសល់តែមួយហ្នឹងឯណាអូនរីណាហៅមិញហ្នឹងមែនអត់
ត្រូវ
ត្រូវទៀត
ពេល
เดี๋ยวรอតោះรอទៅក្រោយសិន
รอครับ
ទៅមើលขนมសិនណាรอគេទៅក្រោយមើលขนมសិនណា
นี่กี่บาทอ่ะ กี่บาทอ่ะ
39 บาทเหมือนกัน អត់មានขนมអីឲ្យម៉ាម៉ាក់ลองกินដែរណាមានតែឲ្យរីណាลองกิน
ปืนฉีดน้ำเล็กมาก แต่ว่าที่บ้านดีนามีปืนฉีดน้ำและสั่งมาถึงเมื่อกี้ มาถึงเมื่อกี้โคตรน่ารัก
ស្អីគេទៀតអី Jelly
เยลลี่โค้กโคคาโคลา
អានេះขนมអីគេ
ขนมช็อกโกแลต
ขนมហ្នឹងក៏อร่อยนะ
ดีนะไม่ชอบกินไม่ใช่ใส่ช็อกโกแลต
នោះไม่ใช่ใส่ช็อกโกแลตตัวเองกินแต่ช็อกโกแลตซะไม่ใส่ ไม่ใส่ช็อกโกแลตទៀតក៏ញោមានអីទៀតអត់មានអីទេណាមកម៉ាក់ទៅទិញขนมមួយញ៉ាំញ៉ាំបដើមើលរឿងបដើ
ปุดปุดปุดฮะจริง
วันนี้กาแฟลีน่ามีขนม
จะกินไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบกันนะคะ
ลองเปิดกินเลย
มาแกะกินกันเลยนะคะ วันแรกเจอเลยที่ได้ไป ไม่เคยกินเลยอะนี่
ชิมเลยค่ะ กินเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตดูไบนะอันนี้เป็นอะไรก็เรียกว่า
ไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบไส้แน่นมาก
กินเป็นไหมเนี่ย <laughs> กินไม่เคยเป็นใช่ไหม
ไม่อร่อย
อร่อยจริงเหรอ
แต่มันหวานเกิน
เนี่ยมันมีช็อกโกแลตอยู่ข้างบน
ไส้แน่นมาก
กินเลยแค่นี้แหละ
ลองมากินข้างบน